สวัสดีครับ อยู่กับผม c chinTV วันนี้เราจะมาสุ่มกาชา มหาศึกคนชนเทพกันนะครับ เราจะสุ่ม จนกว่าจะได้อาดัมนะครับ ไปถึงการันตี7ครั้งเลยครับ ไปกันเลย ครั้งที่1โอ้โห อย่างเกลือเลยครับ ต้องใช้สูตร7ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 ครั้งที่7ครับ อดัมต้องมา อดัม โอ้โห ไม่ได้เลยครับ อีกครั้งครับ โอ้โห วงการเกม ลองตู้ล่างหน่อยนะครับ เกินไป ต้องได้สักตัวเลยครับ อดัม โอ้โห ไม่มาเลยสักตัว 6รอบแล้วครับ การตีครับ โอ้โห ไม่มาเลย เปิดการันตีกันครับ อดัม อดัมต้องมาแล้ว อดัม อดัม โอ้โห โพไซดอนครับ เปิดอีก3รอบนะครับ เราจะตามหาอดัมกันครับ อีก2รอบครับ โอ้โห อดัมไม่มาเลย เกิน รอบสุดท้ายครับ โอ้โห เกินไปครับ อดัมไม่มา เราได้โพไซดอนมาตัวเดียวนะครับ เราจะมาอัปเกรดโพไซดอนกันเลยครับ ไปสุ่มคะแนนกบกันครับ สวย หนึ่งตัว โห สองตัวครับ อีกรอบครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ